สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายเบิร์สุภูสุคนมื้อนี้แพ้ก็ได้มาเที่ยวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้านายพามาเนาะแถวคลองนี่นะคะคลองที่เคยลอยกระทงนะคะ สมัยแต่ก่อนนะคะ ที่นี่นะคะคลองอะไรนะ ทวีวัฒนานะคะแต่ก่อนเนาะนี่นะคะมาอีกแล้วเอามือมือมือพี่แพรเห็นผักอะสาระเนนี่ลูกสาระเนเห็นสาระเนไหม อันนี้สาระแหน่อาเมื่อพี่แพรอยากได้อ่ะ พี่แพรแล้วขโมยเอาเลยได้ไหม
ไม่
พี่แพรขโมยเลยได้ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตำรวจก็จับ
เดี๋ยวตำรวจก็จับทำไมล่ะ อยากได้อ่ะ ขโมยเลยดีไหม ดีไหมคะ ขโมยเลยดีไหม
ไม่
ไม่ดีทำไมถึงไม่ดี
เดี๋ยวตำรวจจับ
เดี๋ยวตำรวจจับ โอ้ยเก่งมากเลย น้องพี่แพรนี่น่ารักที่สุดเลย
พี่แพ้แพ้
อืม นี่นะคะ ทุกคนบอกว่าพี่แพรขโมยไม่ได้นะคะ
พี่แพ้ระวังขาพี่แพ้หัก
ทุกคน
พี่แพ้พี่แพ้ระวัง
เดี๋ยวตำรวจจะจับนะคะนี่นี่
พี่เล ระวังขาพี่แพ้จะหักแล้ว
อ๋อขายทำไมล่ะ เพราะว่าเอามือนั่งเหรอ
ก็คุณนั่ง ใช่
เอามือนั่งขาพี่แพรแล้วเอามือไม่สงสารพี่แพรเหรอคะ
ไม่
ฮะสงสารไหมขาหักทำไงล่ะ
ก็บอกผมมาว่าขับรถไปที่บ้านคุณหมอ
อ๋อ ถ้าพี่แพรขาหักให้บอกมาม่าขับรถไปที่บ้านคุณหมอ เพื่อจะพาพี่แพรไปทำอะไร
รักษา
รักษาเมื่อพี่แพรเห็นมะเขือไปดูสิอุ้ยมะเขือสวยมากเลย
เฮ้อ เฮ้อ
ไปดูมะเขือกัน
น้ำมะเขือ
อุ้ยมะเขือเปราะมะเขือเปราะนี่
ใส่มะเขือเปราะ
นี่ไงนี่อาเมื่อพี่แพรเห็นมะเขือเปราะนี่
และ
เราเอาของเขาเลยไหมอาเมื่อพี่แพรจะเอาดีไหมขโมยเลยดีไหม
อย่าเพิ่งขโมยเพราะว่ามันยังไม่มีลูกเลยอ่ะ
นี่ไงลูกมันเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
มันเขียวกินไม่ได้เขียวกินไม่ได้
ทำไมจะกินไม่ได้นี่แหละกำลังกิน เอาเลยไหมขโมยเลยไหม
ไม่เขียวยังกินไม่ได้
นี่นี่นี่ลูกนี้ขโมยได้ไหม
เขียวแต่ว่าเขา
นี่นี่ลูกนี้ขโมยได้ไหมลูก
ไม่เขียวแต่ว่ายังไม่ส่งเลยอ่ะ
อันนี้ลูกนี้ขโมยได้ไหมคะ ขโมยได้ไหมนี่นี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้ขโมยได้ไหม
มา
ไม่เหรอ
ไม่ได้
อ๋อทำไมถึงไม่ได้คะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้เหรอ
อ่านั่นแหละ อ่าโอเค ใช่ค่ะ แล้วทำไมทำไมถึงขโมยไม่ได้คะ
เดี๋ยวตำรวจก็จะ
เดี๋ยวตำรวจก็จับและดีไหมขโมย
ไม่ ไม่
ไม่ดีเหรอคะ
ไม่
อ๋อ ไม่ดีใช่ไหมคะเพราะว่ามันมันไม่ใช่ของของเราใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่
ใช่ไหมคะ
ไม่
ถ้าของเราเอาได้ไหม
ไม่
ถ้ามันเป็นของเราปลูกเอาได้ไหมคะ
ได้
เอาได้แต่ถ้าของอื่นของคนอื่นปลูกแล้วเอาได้ไหมคะ
ไม่
เอาไม่ได้เหรออุ้ยมือน่ารักมากเลย
พี่แพรพี่เป็นระวัง พี่เป็นระวังด้วยนะมีระแวงแมลงวัน
อ๋อโอเค พี่แพรรักอาเมอร์มากเลยอาเมอร์เป็นเด็กดีมากลูกใช
เออ่ เออ
ใช่ลูกถ้า
เออ
ถ้าไม่ใช่ของเราเราจะไม่เอาเนาะใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ใช่เก่งมากนี่นะคะ ทุกคนนะคะ น้องพี่แพรสอนมาดีนะคะ ทุกคนนะคะ พี่แพรสอนมาดีนะคะ
เออค่ะ
ทุกคน
พี่เป็นเมื่อ แล้วค่ะค่ะ
พี่แพรแกล้งขนาดพี่แพรแกล้งแหย่ถามยังไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน
แค่ระวังด้วยนะหนูเจ็บตัวตับ
แพรสอนมาดีแล้วก็คุณแม่เขาก็เป็นคนที่นิสัยดีน่ารักนะคะ ทุกคนนะคะมาม่านะคะ เป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็จิตใจดีนะคะ ถ้าไม่ใช่ของของเราก็ไม่เอานะคะ ทุกคน น้องก็เลยเป็นเด็กดีแล้วก็น่ารักนะคะ ทุกคน อ่าเอามือใส่เม็ดเลยลูก พี่แพรพามือออกมามาใส่เม็ด พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องพากันยางลินย่างเรียบร้อยแล้วน้องอาเหมอนี่นะคะ สวัสดีครับก็ลองรอก่อนลูกแล้วค่อยเล่นกัน ครับ นี่น้องอาเหมอกับส่วนแพรนะคะ นี่ส่วนพี่แพรนะคะ มาเล่น ยักษ์ยิงเยาวปากกระเป๋ายิงซุปกันนะคะ ทุกคนมาเล่นเกมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะไป้ายเอามือมา
ยันยิงเรือปากกระเป๋า
ปากกระเป๋ายิงชุบ
เอ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้คุณออกช้า เอาไหมยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ นี่นั่นนั่นนั่น
ยันยิงเรือปากกระเป๋า
ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบแน่ตัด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 
โอ้ ยันยิงเรือปากกระเป๋า
ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เออ
จัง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 
ไอ้เรือปากกระเป๋า
ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เอ้
แน่เธอชนะและเธอหัวเราะ ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ตัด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 
โอ้ยยันยิงเรือปากกระเป๋า
ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบโอ
ตั้ดตัด
ยตัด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  ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เออ
เอ้ย ตอกอ้ออ้อแจโอ นี่นะคะทุกคน ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เอ้ย
เสมอเสมอกัน
เสมอกันยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
มาเดียว เอ้า
ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิง ใครชนะนี่
ที่อาเมอร์
เอามือออกอะไรคะ
ออกกันไกลเลยฮะ
และพี่แพรออกอะไร
กระดาษ
กอกกระดาษโอเค
โอเค
ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิง ชุบ เฮ้ย
เอ้ย
ใครชนะ
เสมอกัน
อ่าโอเค เพราะว่าเป็นอะไรเหมือนกันเนี่ย
คอนคอน
โอเคคอน
ใจยิงยาวแบบของจริง
ยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เล่นเยอะก็จริงจริงโอ้
ใครชนะ
อามือ
เอามือเป็นอะไร
เอาก็เป็นขอตุบตุเออ
และพี่แพรเป็นอะไร
กันไกลเบอร์ทุบพี่แพร
อ๋อเจ็บเลยนะคะ โดนทุบอีกแล้วนะคะอ้าวทุกคนนะคะ แพรก็จะขอเล่นเกมกับน้องก่อนนะคะ ทุกคนนี้นะคะ
ยันยิงเยอะปักกระเป๋ายิงชุบ
แป๊บหนึ่งนะคะฝนตกแล้วอ่ะมือฝนตกแล้ว อ่ะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อก่อนสิไปก็ขอขอบคุณนะคะ
กันดีย
ทุกๆ คนนะคะ
ไป
ที่เข้ามาดูแล้วก็กดติดตามนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
ดี